สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เรานะคะไปทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชาร์จแบตเติมพลังกันนะคะ กับน้องๆบอนสีในตู้นะคะ อันนี้เป็นบอนสีไทยเก่านะคะ นี่ค่ะสวยมากๆเลย อันนี้คือทศกัณฐ์นะคะ กัดเต็มฟอร์มแล้วนะคะ แต่ถ้ากำลังเริ่มกัด อุ้ยนี่ค่ะใบนี้ ฝ้ายไม่ได้เปิดตู้มานะ ไม่ได้แบบ คือเปิดมาอีกทีใบนี้กัดแล้ว ใบนั้น โอ้โห ใหญ่เร็วมากค่ะต้นนี้ เผลอแป๊บเดียวเองนะคะ อันนั้นทศกัณฐ์ต้นใหญ่ อันนี้สีเบญจรงค์แดงๆเลย เดี๋ยวรอลูกรอหน่อเขาค่ะ ฝ้ายจะรอหน่อ ต้นใหญ่มากค่ะ ตรงนี้แสงตกดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือบอนสีในจานหนวดเขี้ยวนะคะ แดงแป๊ดเลยค่ะ เหนื่อยๆมานะคะ จากการทำงานเนาะ เราก็มาเปิดตู้บอนสีเพื่อชาร์จพลังนะคะ เปิดมาก็คือไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ ดูไปสวย อุ้ยออกลูกแล้วค่ะ อันนี้คือจุลพล ยังไม่ได้แงะเลยนะคะ จุลพล โอ้ อันนั้นคือนิลเสน นิลเสนก็โตเร็ว นี่คือหนุมานนะคะ เออ ต้นนี้หนุมาน อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ใหญ่จังเลย ใช่ใช่ โอ้โห แกงส้ม มาแล้วค่ะ เจ้าแมว เจ้าแมวของฝ้ายเองค่ะ ลูกสาว มาดูบอลเหรอลูกหึ อันนี้รวยล้นฟ้านะคะ โอ้ ไม่มาดูแป๊บเดียวใหญ่แล้ว ใหญ่เร็วมากค่ะท่านผู้ชม สวยจังเลย รวยล้นฟ้าไทยนะคะ อันนู้นม่วงมงคลนะคะ สีม่วงเนาะ สีม่วง อันนี้โพแก้วนะคะ โพแก้วใหญ่จังเลยค่ะ มันสีโพแก้วแมลงอะไรนี่ โพแก้วสวยมาก นี่ค่ะ โพแก้ว เจ้าแกงส้มไป อันนี้ไกลทอง ไกลทอง ตั้งงานตะการตาไปเลยนะคะ ไกลทองของเรา ไก่สุดสงวนก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ กัดสีสวยจังเลย ว้าว สวย พอเรามาดูบอนสีแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรนะคะ ดูสีความเหนื่อยล้าก็แบบ นี่ค่ะ ตู้เนี้ยแสงตกพอดีมากค่ะ หงสุวรรณของเรากัดชมพูแล้วจากที่แต่อันนี้เขาใหญ่แล้วนะคะ นี่ดูค่ะ ใหญ่มาก จากตอนเด็กๆก็คือไม่กัดเลย พอเอามาไว้ตู้เนี้ยนะคะ แสงเหมาะน้ำพอนะคะ น้ำพอเหมาะพอเจาะโอ้โหกัด จะว่าไปเจ้ากรุงอังวะก็กัดแล้วค่ะ <laughs> ดีใจสุดๆเลย กัดแล้วค่ะท่านผู้ชม ออกจะออกสีชมพูม่วงๆหน่อย เนี่ยค่ะ สีเหมือนในกล้องเลย มีแข้ง มีแข้งด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแข้ง แล้วก็มีแข้งข้างล่าง เหมือนดอก เหมือนผูกโบไว้เลยนะคะ อ๋อ อันนี้คือหยาดฝนก็กัดค่ะ แสดงว่าแสงตู้นี้เหมาะพอเจาะพอดีเลยนะคะเนี่ย พอเหมาะเลย อันนี้นางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยาก็สวย อืม อันนี้หนุมานอมพพานะคะ แกงส้มมานี่เร็ว ส้ม โอ้นะคะ ไปเดินเล่นนะคะ ตามมานะคะ ตามติดเลย อันนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน อันนี้ก็ออกลูกแล้วไฟยังไม่ได้แงะเลย อันนี้คือหนุมานขัดสมาธินะคะ กำลังกัด อันนี้เงินแสน เงินแสน เนี่ยค่ะ สวยจังเลย นี่ค่ะ วันนี้ฝ้ายเอาภาพสวยๆมาแบ่งปันนะคะ เพื่อทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะ ชมภาพบอนสีสวยๆนะคะ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งไปเลยค่ะ แดงๆนะคะ บอนสีแดงๆ บอนสีไทยของเรานี่สวยจังเลยนะคะ โห สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม ทศกัณฐ์สีจริงคือสวยมาก เห็นไหมคะ ยิ่งกัดยิ่งชมพูนะคะ เนี่ย โอ้โห หาคำบรรยายไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ไม่มีคำบรรยายเลย อันนี้มิ่งมหามงคลนะคะ มิ่งมหามงคลนะคะ อันนี้สุนทรภู่กำลังกัดชมพูแล้วค่ะ อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยสุนทรภู่ อ่ะ อุ้ยผีเสื้อสมุทรต้นใหญ่มาก ท่านผู้ชมค่ะหู พอเข้าตู้แสงดี โอ้โห กัดสีสวย ต้นใหญ่มาก อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ อันนี้คือมัฆวานรังสรรค์ไม่ป้ายนะคะ สวยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ อันนี้ปาเตะค่ะ <laughs> ปาเตะ ตู้เนี้ยท่านผู้ชม ถ้าเราได้ตู้ที่น้ำดี แสงดี ต้นนี้อยู่ใต้ต้นนี้ค่ะ อยู่ใต้ต้นมะยม พร้อมกับสแลนขึงมาเท่านี้เอง ถือว่าเป็นตู้ที่ดี ที่สุดตู้หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่มันทำให้ต้นไม้แบบ โตเร็วมากๆนะคะ อ่ะ ยังไงฝ้ายก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามช่องให้ฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ หนูแกง ส้ม <laughs> บ๊ายบายหน่อย นี่ค่ะ